ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้นำเอาตัวเลขมาสรุปตัวเลขนะครับ2ตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ตามสถิติของเราตัวเลขก็ เดินมาก็ ดีมากนะครับ เข้ามาก็หลายงวดนะครับ ครับก็ตัวเลขอาจจะมีหลายชุดหน่อยนะครับ ก็มีอยู่ 8 ชุดนะครับ ก็เราก็เน้นๆมาที่ 4 ชุดนะครับก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ตามสถิติที่เข้ามาก็คือเข้ามาที่ 62 นะครับ เข้ามาที่ 62 อันนี้ก็เข้ามาที่ 53 นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ 82 นะครับ 82 นะ และต่อมาก็เข้ามาที่ 91 นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่ 12 นะครับ รู้สึกว่าเดินดีมากนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ 20 นะครับ 2002 นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ 46 446 ล่าง 44 นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 951 นะครับ 951 63 นะครับ เข้ามาที่ 51 เข้ามาที่ในบนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ 14 ล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 7997 นะครับ ก็เข้ามาที่เลขบนนะครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ 75 และ 5885 นะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ผมต้องพูดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับ เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูกันงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ได้ตัวเลขมาดังนี้นะครับ เราใช้ 5 นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ 5 นะครับคือเลข 5 นะครับ 5เราเพิ่มแต้มนะครับ 5 แล้ว 6 นะครับ 6 เราบวก 2 นะครับ เราก็ได้มาที่ 8 และ 9 นะครับ เพิ่มแต้มนะครับก็ได้มา 5 6 แล้วก็ 8 9 นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราใช้7บวก7นะครับ7บวก7นะครับ เราก็ได้ 4 และ 5 นะครับแล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ0บวก7เราก็ได้ 7 และ 8 นะครับ อันนี้ก็9บวก0นะครับ เราก็ได้มาที่ 9 และ 0 นะครับ การจับชุดนะครับ เราก็จับมาที่ 4 4 5 4 6 4 8 4 9 นะครับ 58 นะครับ 55 56 58 59 นะครับ จับชุดก็มีอยู่ 8 ชุดนะครับ ผมได้จับไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ ต่างว่าดูเล่นนะครับ เขาก็มีอยู่ 94 นะครับ 95 แล้ว 64 65 นะครับ เน้นๆมาคือ 4 ชุดนะครับ อันนี้ด้านนี้ก็เป็นตัวรองที่ 3 ชุดนะครับ ก็มี หรือจะมา 55 นะครับ 55 ก็มีโอกาสนะครับ อันนี้ก็ 54 แล้วก็ 58 แล้วก็ 48 นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็คงจะปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีหน้า 2567 ก็มาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ